สวัสดีงามเนาะค่ะมื้อนี้งวดที่แล้วค่ะ เลขปูดำเป็นเลขคุณพ่อที่ไปที่มา
ครับ
FC กับสิทราบกันเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปได้ทำเพิ่นอยู่บ้านแล้ว แต่ว่าเบิกทรัพย์จะเอาเลขมาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดเพิ่นเพิ่นกะแม่ตาให้เลขมาอยู่ดอก
อืม อืม
แต่ว่างวดที่แล้วให้ 244มันบ่เข้าเนาะ
ครับ หลุดครับหลุด
แต่ว่ามี FC อันผู้เพิ่นหัวดีเพิ่นก็ว่าอันเพิ่นบวก4บวก4เป็น8เพิ่นว่ามันอันถือบ่ได้เพิ่นก็ผู้ถือแม่ก็มี แต่ว่าค่ะสำหรับเฮานี่ก็คือว่าบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ FC เพิ่นให้ตามอีกแม่พี่น้องกะงวดนี้ก็บ่มั่นใจก็ฟังเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
อืม
เพราะว่าปูดำนี่เข้ามา14งวดหลุดงวดบ่หันเนาะ หลุดงวดบ่หันนะคะก็บ่สามารถไป ถ่ายทำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเขาส่งรู้
อืม
เพิ่นก็ ดูบ่ดีเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายว่าซั่น
อืม
ก็เลยได้แต่เลขมาเว้านะคะแล้วก็สิเว้าที่ไปที่มาก่อนเนาะงวดนี้ งวดนี้สามตัวสองตัวนะคะพ่อเราให้มาแต่ว่าก็สิบ่คือเก่าเด้ เพิ่นสิให้เพื่อไว้เพราะว่างวดนี้เพิ่นฝันอยากฝันดูแล้วแหม ตั้งแต่โตงวดกับฝันฮอดมื้อนี้กับฝัน คือ เพิ่นฝันว่าอัน ไปงานศพว่าซั่น ไปเมืองปูดำ บาดบ้านเมืองเพิ่นพอมีงานศพว่าซั่นเห็นแต่โลงตั้งโคโลโคโลอยู่ ก็มีแต่ผู้ชายมายกโลงหามโลง จักว่าเป็นงานผู้ใดก็เลยว่างานผู้ใดล่ะพ่อว่าซั่นเพิ่นได้ว่าคนในหมู่บ้านลับแลนี่ล่ะ เสียเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยจัดงานก็สิใส่โลงก็สิฟังโลดเพิ่นว่า ในความฝันของอีพ่อเราเว้าสู่ฟังเนาะ
อืม
บาดนี้ พ่อเราก็เลยถามปูดำว่า ผู้ที่ตายนี่ เป็นผู้หญิงผู้ชายว่าซั่น เป็นผู้หญิงว่าซั่น อายุ88 89นี่ละว่าซั่น เราว่าอันนี้รอบแรกนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นที่ไปที่มา FC หันตีซอยกันก็ได้ เพราะว่าคุณพ่อบางที่เราก็สิตีบ่คักนะ เราก็ตีให้ละละความฝันเรา แต่ว่าให้เฮาคอมเมนต์มาใต้คลิปแน่ว่า มันสิตีเป็นตัวไหนนะคะ ก็สิมีได้ทั้งสามตัวสองตัวแต่ว่าส่วนอายุ88 89นี่มันบ่ได้ตีหรอก แต่ก็เป็นคนสูงอายุผู้เฒ่าตาย
อืม
เพิ่นได้ ตีเป็น90 พี่น้อง
ตีเป็น 90
คนมีอายุเนาะ
อ่า
นะคะเพิ่นก็ตีเป็น640บ่ อายุนี่ก็88 89นะคะ แต่เพิ่นว่า พอฝังใจเลขตัวนี้เพิ่นว่าให้ลูกหลาตามในเด้อเพิ่นว่า
อืม
ตามตัวใดเลยอีพ่อเลยว่า เลขเก่า พ่อฝันคักคักเลยลูกเพิ่นว่า244น่ะแม่เพิ่นว่า ให้ตาม 24เพิ่นว่า
อืม อืม
พ่ออันคักใจแห้งพ่อคาใจพ่อย่านมันหลอย ให้ตาม24ไว้จักน้อยๆก็ได้เนาะค่ะ
อืม
ตาม24
ค่ะเมื่อนี้ก็มาพอที่ม่านทุกช่องเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะฉันสิบ่เห็นเลขปูดำนะคะ เพราะว่าเลขปูดำมีแต่ทีมงานเนาะได้ทายทำ
อ่า
นะคะติดตาม เพิ่นว่า24มัก แต่งวดที่แล้วแหละ
อ่า
ค่ะงวดที่แล้ว ก็มีปัญหากันเล็กน้อย เพิ่นก็เลยว่าอาจจะเป็นสาเหตุให้เลขบ่เข้าเนาะ
อ่า
บ่ปองดองกันเพิ่นว่า มาที่รอบสองนี่ล่ะ
อืม
รอบสองนี่พ่อเราฝัน ศูนย์เด้ว่าสั่น
อืม
ปูขี่ม้ามา หาเราอยู่หม่องเก่าเราละล้านมาเราน่ะ คือมันเป็นเลินเฮียนแล้วเนาะตามที่เฮาไปคนอื่นล้านมาล้านสร้างเพิ่นผูกหมองผูกสร้างเพิ่น
อืม
ขี่ม้ามาแล้วว่า อันลูกเต้ากูไปใส่เบิดแล้วว่ากูมาศูนย์แถวมีไผมาจะคนว่าสั่น
อืม
เราระว่าจั่งสิ FC กับตีซอยกัน อันนี้คือความฝันของปู่ดำรอบสองเนาะคุณพ่อเพิ่นว่าสอนทูฟังกะจ้าถูผู้ขาเป็นซื่อกลาง ให้เลขปู่ดำเขาเป็นแม่นให้ FC ได้เงินได้เด้องวดนี้
อืม
เดี๋ยวตน FC เพิ่น
เพิ่นก็พยายามตามอยู่เนาะแต่ว่าเขาก็พยายามตามเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะเดี๋ยวตนคุณพ่อเพิ่นนำแม่น ค่ะ
เพิ่นก็เอาง่ายๆแบบ เขาเจะบ่อยากออกช่อง จังซี่นะพี่น้อง
บางหันรุดนะบางหันนี่ก็
อืม
สิว่ารุดก็รุดล่ะ ถือว่ารุดไปรุดเนาะ